ผ้าหนึ่งผืนเราจะทำรองเท้าเพียงแค่ สิบห้า คู่เท่านั้น เพื่อที่ให้รองเท้าแต่ละรุ่นเป็นรองเท้าที่เป็น unique มากๆ และที่สำคัญถึงแม้ใน สิบห้า คู่นั้นต่างไซส์แต่ละคู่เขาจะไม่เหมือนกันเลยในการวางลวดลายค่ะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าลูกค้าได้รองเท้าคู่เดียวในโลกไป สวัสดีค่ะ ปิยวรรณ์ พันสุวรรณค่ะ เจ้าของแบรนด์ปิยวรรณ ปิยวรรณรองเท้าผ้าปาเต๊ะรองเท้าสวยแห่งเมืองพัทลุงค่ะ สรรสร้างผลิตภัณฑ์ชั้นดี
ประวัติก็คืออีเนี่ยจะเป็นคนแต่เดิมเนี่ยคือเป็นคนที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียมา ยี่สิบห้า ปี ช่วงโควิดเนี่ยเอถือว่าเป็นช่วงโอกาสสำหรับเอถึงจะเป็นวิกฤตสำหรับคนอื่น แต่มันคือโอกาสสำหรับเอนะคะ เพราะว่ามันทำให้เอเนี่ยได้มาพัฒนางานหัตถกรรมไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เออยากจะทำมากที่สุดในชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดมาจากความรักล้วนๆนะคะ ก็คือเอรักที่จะสะสมผ้าปาเต๊ะเพราะเอถือว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยเป็นผ้าที่มีเรื่องราวเล่าเล่ากันมาเป็นพันปี แล้วก็ยูเนสโกเนี่ยได้รับความคุ้มครองนะคะ ในแง่ของภูมิปัญญาที่อันจับต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นผ้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง และที่สำคัญก็คือผ้าปาเต๊ะในแต่ละลวดลายของผ้าเนี่ยค่ะ จะมีความหมายเสมอ เพราะฉะนั้นจะสนุกมากในการที่เราได้สะสมผ้าปาเต๊ะค่ะ แล้วก็สำหรับรองเท้าก็คือจะเน้นในการทำเป็นรองเท้า handmade เพราะว่า
รองเท้า handmade เนี่ยเป็นงานหัตถกรรมไทยที่เกิดขึ้นมาเป็นสิบปีแล้ว เพราะนั้นเอกก็เลยอยากจะพัฒนาให้งานหัตถกรรมไทยเนี่ยสามารถที่จะไปสู่ต่างประเทศได้โดยการที่ออกแบบให้ทันสมัยใช้ได้จริงแล้วก็ใส่สบายค่ะ ก็แนวคิดผลิตภัณฑ์จริงๆก็คือมันมาจากคอนเซปต์เล็กๆนะคะ ก็คือว่าเอ๋มีโอกาสได้ไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เขาทำงานหัตถกรรมเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่งานหัตถกรรมบ้านเราเนี่ยมีความหมายมากแล้วก็มีคุณค่ามาก แต่เราไม่ค่อยเห็นคุณค่ากัน เนื่องจากว่างานหัตถกรรมเนี่ยเราถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่ทำกิจการเกี่ยวกับงานหัตถกรรมไม่ค่อยมีใครรวย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราออกแบบผิดวิธีออกแบบที่ไม่ตอบสนองความต้องการของคนในชีวิตประจำวันจริงๆ เอก็เลยตัดสินใจว่าจะลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงได้ง่ายโดยเลือกรองเท้า เพราะว่าเป็นนักสะสมรองเท้าอยู่แล้ว เนื่องจากว่ามีโอกาสได้เดินทางไปทั่วโลก แล้วเราก็ชอบสะสมรองเท้าตามที่ต่างๆ ทำให้เราได้เห็นแบบที่มันแตกต่างจากเมืองไทย ก็เลยพยายามที่จะออกแบบมาให้มันทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์คนในสมัยปัจจุบัน รองเท้าผ้าปาเต้ของปิยวรรณ ปิยวรรณจะมาจากผ้าที่เราสะสมค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเอเป็นนักสะสมผ้าปาเต้นะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยผ้าหนึ่งผืนเราจะทำรองเท้าเพียงแค่ สิบห้า คู่เท่านั้น เพื่อที่ให้รองเท้าแต่ละรุ่นเป็นรองเท้าที่เป็นยูนิคมากๆ และที่สำคัญถึงแม้ใน สิบห้า คู่นั้นต่างไซส์แต่ละคู่เขาจะไม่เหมือนกันเลยในการวางลวดลายค่ะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าลูกค้าได้รองเท้าคู่เดียวในโลกไป เป้าหมายในอนาคตก็คือจริงๆตั้งใจที่จะให้นำงานหัตถกรรมไปสู่ไปสู่ข้างนอกต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเอเห็นว่างานหัตถกรรมเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆโดยเฉพาะภูมิปัญญาของไทย เออยากให้เราร่วมมือกันค่ะ ให้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ อย่างของเองเอจะพยายามพัฒนาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างที่เห็นก็คือจะมีเป็นรองเท้าผ้าใบเป็นรองเท้าสลิปออนหรือแม้แต่รองเท้าแตะซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า ลักษณะสำคัญของรองเท้าที่เราแบ่งก็แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทหนึ่งก็คือสำหรับเอาไว้ใส่ทำงาน ใส่แล้วก็จะดูแบบหรูหรานิดนึง แล้วก็สามารถที่จะออกงานได้ อีกแบบหนึ่งจะเป็นรองเท้าที่ in and out ก็คือเป็นรองเท้าที่สามารถที่จะใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าสลิปออน รองเท้าแตะ แล้วก็มีแตะทั้งแตะผู้ชายแตะผู้หญิง เป็นรองเท้าลำลองค่ะ สำหรับงานปิยวรรณที่ช่วยเกี่ยวกับชุมชนนะคะ อย่างแรกก็คือปัจจุบันเอได้คัดเอาผ้าที่เป็นผ้าพื้นที่ผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดพัทลุงนะคะ อย่างเช่นผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าที่เราเรียกกันว่าผ้าชัยบุรี ซึ่งเอกับศิวนาถกนกไทยเนี่ยเราได้ออกแบบลวดลายที่เป็นลวดลายเฉพาะของเรา ลวดลายนี้เราเรียกกันว่าพัทสิงห์ศรีพุตานนะคะ อันนี้คือลวดลายที่เราได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย และอยู่ในแบรนด์ปิยวรรณแล้วก็ศิวนาถกนกไทยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นก็คือ อันนี้จะเป็นผ้ามัดย้อม เป็นผ้ามัดย้อมของคณางมัดย้อมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าบาติกที่เอได้มาจากทัณฑสถานหญิงสงขลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลุงลุงป้าป้าที่ช่วยงานเอในการทำรองเท้าทุกท่านนะคะ อย่างหนึ่งที่เออยากจะทำผ้าหรืออยากจะทำรองเท้าก็คือเออยากจะให้งานหัตถกรรมเนี่ยยังคงอยู่ โดยเฉพาะลุงลุงป้าป้าอย่างวันนั้นที่เราเจอกันยังยังไม่มีออเดอร์มากมายแต่ปัจจุบันเรามีออเดอร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรวยๆไปด้วยกันค่ะ กราบขอบพระคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมากๆนะคะ ที่สนับสนุนงานของปิยวรรณปิยวรรณมาโดยตลอดทำให้ปัจจุบันเนี่ยเอได้ถูกคัดเลือกให้เป็น top หนึ่งร้อย Smart Local ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเอถือว่าจุดเนี้ยเอเอจะมาไม่ได้เลย ถ้าปราศจากพาณิชย์ได้ให้การสนับสนุนมาตลอดเวลาต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับร้านปิยวรรณปิยวรรณก็สามารถที่จะติดต่อได้โดยสองช่องทางเป็นหลักนะคะ อย่างแรกก็คือ Facebook ชื่อปิยวรรณ P I Y A W U N นะคะ แล้วก็ต่อด้วยปิยวรรณภาษาไทย ปอปลาสระอิยอยักษ์วอแหวนรอเรือรอเรือนอลิงการันอย่างข้างหลังนะคะสำหรับ ไลน์ช้อปปิ้งนะคะ จะเป็น แอทปิยวรรณนะคะ ก็เป็น แอทแล้วก็ P I Y A W U N ค่ะ แล้วก็จะมีทั้ง TikTok แล้วก็จะมีทั้ง Instagram ด้วย หรือถ้างงๆ ไม่รู้จะไปทางไหนที่อยู่ตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ